สวัสดีครับผมหมูไพศาลนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับหรือว่าจะมาแนะนำนะครับจอ Android นะครับของแบรนด์ Alpha coustic นะครับเป็น Android แรมสอง รอม สิบหก นะครับเป็น Android เวอร์ชันสิบ นะครับจอขนาด สิบ นิ้วจอแก้วใสสองชั้นนะครับจอ ไอ พี เอส นะครับอันนี้ก็เป็นจอที่มาพร้อมหน้ากากและปลั๊กตรงรุ่นนะครับ Toyota Camry นะครับปี สองพันสิบสอง นะครับจนถึงปี สองพันสิบห้า นะครับตัวนี้ติดตั้งในอย่างลงตัวสวยงามนะครับติดแล้วก็ดูดีมากนะครับแล้วก็ระบบ control ที่พวงมาลัยนะครับเดิมรถใช้งานได้ก็มีเพิ่มลดเสียงนะครับเปลี่ยนเพลงนะครับแล้วก็เปลี่ยนโหมดนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเราเพิ่มฟังก์ชันกล้องถอยมานะครับ นิดนึงนะครับเดี๋ยวเราเพิ่มฟังก์ชันกล้องถอยนะครับเพื่อ เพิ่มความปลอดภัยนะครับในขณะถอยด้วยนะครับนี่นะครับก็จะมีเส้นบอกระยะมองเห็นกันชนนะครับ เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเราก็มีฟังก์ชันกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้านะครับที่เราติดเพิ่มเติมเข้ามานะครับจะอยู่ด้านบนนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็มาเปิดฟังก์ชันกล้องนะครับ มันจะเป็นเมนูเอ่อเป็นแอปที่เราโหลดโหลดมานะครับ อ่ามันมีกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้านะครับแล้วก็มีฟังก์ชันการตั้งค่าต่างๆนะครับบนจอนะครับตัวนี้ อ่าแล้วก็สามารถที่จะกดบันทึกไม่บันทึกแล้วก็มีเลนบอกถนนด้วยนะครับแล้วก็มีเลนบอกระยะระยะห่างของรถข้างหน้านะครับด้วยนะครับ อ่าในการใช้งานเบื้องต้นนะครับตัวนี้ก็มีใช้งานระบบ เอฟ เอ็ม นะครับใช้งานได้นะครับปกติ อ่าแล้วก็สามารถเล่นเพลงหรือว่าวิดีโอจาก ยู เอส บี หรือแฟลชไดรฟ์ได้นะครับก็จะมีเล่นเพลงได้นะครับแล้วก็มีเล่นวิดีโอนะครับจากแฟลชไดรฟ์หรือ ยู เอส บี ได้นะครับ ตัวนี้นะครับอ่า นะครับแล้วก็ สามารถใช้ระบบ เชื่อมต่อบลูทูธนะครับจากกับสมาร์ทโฟนเพื่อรับสายวางสายแล้วก็เล่นเพลงจากสมาร์ทโฟนได้นะครับมีบลูทูธด้วยนะครับ ตัวนี้แล้วก็ความโดดเด่นนะครับเขาสามารถที่จะโหลดแอปต่างๆมาทาง Play Store นะครับเช่นแอป YouTube จุ๊บทีวีออนไลน์นะครับระบบนำทางอื่นๆนะครับไปใช้งานได้นะครับ แล้วก็สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับใช้งาน แอปต่างๆแบบง่ายได้แล้วก็สามารถแบ่งสองจอได้ด้วยนะครับตัวนี้แบ่งสองจอก็ได้นะครับ เราสามารถจะแบ่งสองจอได้นะครับ เราสามารถโหลด เราสามารถใช้งานสองจอในเวลาเดียวกันได้นะครับตัวนี้ แล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยปิดแสงได้ด้วยนะครับสามารถปิดแสงตอนคืนได้ให้เหลือแต่เสียงได้นะครับ นี่นะครับ อ่าแล้วก็มีไมค์บลูทูธนะครับตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของไมค์บลูทูธที่เขาแยกมาให้นะจะอยู่ที่ ฝั่งขวามือบนบนเสา เอ นะครับฝั่งขวามือเขามีไมค์แยกมาให้แล้วก็ติดตั้งเอาไว้ตำแหน่งนี้นะครับ พอดีนะครับ ในการใช้งานอื่นๆนะครับตัวนี้ก็ถือว่าระบบครบจบในหนึ่งเดียวนะครับติดตั้งได้อย่างลงตัวสวยงามนะครับพร้อมหน้ากากนะครับเข้ารูปพอดีนะครับติดตั้งแล้วสวยหรูดูดีอลังการมากนะครับสำหรับรถ Toyota Camry นะครับปี สองพันสิบสอง จนถึงปี สองพันสิบห้า นะครับติดตั้งแล้วก็ลงตัวสวยงามนะครับ อ่าดูเรียบร้อยแล้วก็ดูหรูหรามากนะครับกับจอ Android นะครับของแบรนด์ Alpha coustic นะครับ แรมสอง รอม สิบหก นะครับ ซี พี ยู สี่ คอร์ จอ ไอ พี เอส แก้วใสสองชั้นนะครับเป็น Android เวอร์ชันสิบ นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับหน้าเมนูก็ประมาณนี้นะครับจอชัดทัดไวนะครับ อ่าสามารถที่จะแตะเล่นแอปอื่นๆได้นะครับแบบง่ายๆนะครับตัวนี้นะครับก็จะมี YouTube นะครับ ฟังก์ชันในการใช้งานอื่นๆนะครับก็ใช้งานง่ายนะครับนี่นะครับ อ่า ก็โอเคนะครับ ก็ขอจบรีวิวนะครับในการแนะนำนะครับ จอดีๆนะครับ ที่ติดตั้งกับรถ Toyota Camry นะครับ ปี สองพันสิบสองถึงสิบห้า นะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ